สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวกับแกงเห็ด อันนี้เอามาให้เบิ่งพี่น้องจ้า เห็ดละโงกกับไข่มัน อันนี้ดอกข่า อันนี้ใบสะเดาพี่น้องจ้า กฐินก็มีบ่หลายพี่น้องจ้าน้อยๆนึงกฐิน ผู้ขาเน้น เน้นผักกูดพี่น้องจ้า เห็นบ่ งามคัก เก็บเองบ่ได้ซื้อพี่น้องจ้า ห้วยก็ห้วยหลวงเนาะ ตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักหุ่งพี่น้องจ้า มาเด้อมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า <laughs> กินหยังบ้าง ยายปึ่ง ชาแนล ผู้แล้วก็ถอยห่างอีกนิดอีกนิดก็ได้ดอกพี่น้องจ้า <laughs> ยาวซั่นนี่ล่ะ เข้าห้องท้องก่อน นี่ก่อเป็นรวมมิตรพี่น้อง นี่เห็ดละโงกน้อยบ่ใหญ่บ่ใหญ่คืออันนี้น้อยผู้ขาแกงกินพี่น้องจ้า นั่นปิ้งป่นพี่น้องแซ่บ ว่าผู้ขาบ่แกงเหรอ สิปิ้งไว้เถอะใส่บาตรก็บ่จักมื้ออื่นคิดว่าเทิงเจ้าของกินนำก็บ่เบิดเนาะพี่น้องจ้า เป็นหยังจั่งว่าซั้นติ เบิ่งขาเบิ่งดอก เบิ่งขาเพิ่น ขาผู้ขาจับไว้พู้นเห็นบ่ ดอกบัดนี้แต่สองดอกก็พอแห้งแล้วเนาะ กินแต่เรือนผู้ขาดอกเดียวก็บ่เบิดก็พอดีอิ่มล่ะ แม่นบ้านก็ได้ ยาวได้บ่บ่ได้ยาวดูเลยเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ บางวันมันจอมเห็ดเห็ดล่างใหม่ๆพี่น้องจ้ะ เก็บมาผู้ขาว่ากินข้าวเลย อืมเห็ดรวมมิตรเห็นบ่ ที่เพิ่นแม่นเฮ็ดทานแบบนี้ แหล่ซื่อๆบ่ เนาะ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดหนางัว คือหนางัวบ่ <laughs> อยากเฟียนเนี่ยเห็ดหนางัว นิดเดียว หนังงัวบ้านผู้ขาแซ่บพี่น้องจ้ะบ่เพียน เป็นนิดเดียว มันย่องเนี่ย แม่นี่ดี ตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักหุ่งบ่เหลียวเหลียวบ่เห็นฮอดบักหุ่งพี่น้องจ๋า บักหุ่งเห็นหน่อยๆนึง <laughs> ของจีนหลายกว่าเนาะ
จะกินมาเฮ็ด เฮ็ดอยู่ว่าเป็นเพิ่งนี่มันโอ้ย โคขึ้นไปมุ่งกระทะที่ที่รถต้น จะอากาศมัน
บอกค่ะ
มัน
อย่าว่ามันหยังสะเดาพี่น้อง เดาสด แต่บ่ดีกินสะเดาสด จะบ่เหนียว ลืมลืมผ้าเช็ดนี่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า เสียเจ้าของเลยเช็ด <laughs> เนาะ เยี่ยม เยี่ยม เจ้า
สี่สิบปลาย
แกงเห็ดก็แซ่บแล้วมันฮ้อน นำบ่ได้ สิลวกลิ้นลวกลิ้นจะดอก <laughs> แกงเห็ดเผาะให้น้ำลิงสด ลูกลิงบ่สดโอ้อันแกงเห็ดเผาะให้ลูกลิงสดลูกลิงบ่สด ลวกลิ้นลวกลิง <laughs>
ห้างของเขาบุญ
เว้าบ่ถูกแหมพี่น้องจ๋า <laughs> แกงเห็ดเผาะใส่ ลูกลิงสดลูกลิงบ่สดลวกลิ้นลูกลูกลิงยังสิลวกอยู่ เอาไปว่าได้ ข้าหม้องนี้ละเนาะ <laughs> สุดยอดเลย บ่ได้กินโดนแล้ว อร่อยแซ่บ
จังหวัดเราอะไรที่เดี๋ยวนี้
อร่อยก็แซ่บ
ลูกหายลูกหลานนะคนเยอะ คนไหนวัน
ผักกูดพี่น้องจ๋า
อยู่อย่างเงี้ยววันนี้
มาน้ำบ่
เดี๋ยวห่างๆมัน
มาทะเลไหมมาน้ำเนาะ เริ่มมือไหลบุ รุ่นหนังติ เริ่ม อันนั้นพี่น้อง ปีใหม่ ดังบ่แห้งปานใด เด้ทำบ่ใส่ ไม่ดังเท่าไหร่นะถ้าไม่ใส่ไมค์
โอ้ย
สะเดา
ของมันเยอะ
แข้งมันก็เหี่ยนเนาะพี่น้องจ๋า ไปปลูกซะแนว <laughs>
โอ้ยอยู่บ้านนี่ก็ เขาอยู่ก็บ่ได้ถึงขนาดนี้ ผมว่าทุกข์ก็ได้ รัฐบาลบ่ค่อยได้รัฐบาลนี่เลย หาน้ำเกิด
จอมเฮ็ดละโงกแต่นี่ตุนเฮ็ดละโงกมันจอม
ถูกมาเยอะ
เทั้งไข่เทั้งดอกพี่น้อง
ในบ้านเขาก็ได้
เอาให้เบิ่งดูเพราะมันดอกใหญ่ไหม
เพิ่นคงบ่ปานนี้โอ้ยตกกระตามเนาะ
ใหญ่เหลือประมาณ
หาไปเลย
ผู้ขาก็ว่ามัน
นี่
งูขาวมันยังไงเนาะ
ที่เขา
นี่เห็ดละโงกเหลืองก็ใหญ่มันไหม
จะนั่งอยู่แต่ว่า
แต่เขาเจ้าออกคลิปก็เห็นใหญ่ปานนี้เด้อมันไหลซื่อ มันไหลแล้วมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้
ใจเดียวอยู่ก็นั่นเลย
บ้านแห้งได้หลายพี่น้อง มา สุดข้างซ้ายก็บ่เป็นเท่านี้ก็ได้ <laughs> ยายปึง ชาแนล โอ้โหโหเลยพี่น้องจ๋า ไม่ต้องงงก็เลี้ยตะขาพี่น้องจ๋า เลี้ยดอกเลยวะ <laughs> แล้วงอกขาวคักๆมันดอกน้อยค่ะแก เรียกงอกคักๆ หลายปีขึ้นหลังนั่นเห็นมองนี่มันจะดอกใหญ่ทองปั่นพี่น้อง ตรงมาปีนี้ สิบปีแล้วผู้ขาบ่ได้เก็บมองนี่ เพราะไปเก็บนี่ดอกน้อยๆนึง น้อยแล้วไปเก็บไว้บ่แมนมันออกแล้วถอกยาวเลย ตั้งน้อยคักๆ น้อยจอดรอดอยู่บัดนี้แหมโอ้ย มันเป็นจังซั่น เป็นสิบสิบปีแล้วผู้ขาบ่ได้ไปเก็บ เฮ็ดหม่องนี้ ใดก็บ่บอกดอกหม่องนั้นล่ะ <laughs> บอกแล้วบ่ฮู้เนาะพี่น้องจ๋า
โอ้หลาเอ้ยเสือเดี๋ยวเอาเอาเอาหลายๆตรงเอาหลายๆ เติมเอาเติมเอา
อันสู้กันหยังบ่ คุณจะโลกมันจะเบิดได้ไหม <laughs> หัวว่างพูดเอาพี่น้อง มันคือกันไปเบิด
โอ้ยเมืองเล่าปลาลงหลายก็บอกไปจับบนบวยเนาะ
เนาะ แต่ว่าดอกคาสุดยอดเลยแซ่บ
ตัว งามขึ้นมู
บ่เฟียนเลยพี่น้องจ้าแซ่บ
ที่ปลาตัด หน้าข้าวงามขึ้น
ค่าเจ้าของล่ะ ตัดต้นเก่าออกแล้วไม่ได้งาไหมโอ้ดอก มันก็ปนสี่เลย ปนกับบาป ให้กินสี่ก็ยังแซ่บนะหอม
ลูกผู้งาม
แซ่บย้อนมันหอมน่ะคือ
มาเอาไป
เนาะ
จาก มันไปขาย โอ้ยผมว่าเมืองเล่าอยู่ ไหลเด้อ
คุณงามงาม
โน่นตัวนึงแม่ก็ดีใจ ครอบครัวละพันละใดก็ดีใจเอาอยู่แล้วมันมองเด็กทุกคน
เปอร์เซ็นต์ หน้าคนให้ร้ายครับพี่น้องจ๋า อืม ก็ปลูก สมซื่อค่ะกูดลอกจอกอยู่ กูดง้อลองของซ้ำผมดัดพี่น้อง อืมคือมาหน้ามุมเจ้าว่า เนาะ
เขาเศร้า เขาคนบาป เพื่อน
เรื่องหลายเรื่องแซ่บพี่น้อง
เต่าทานเอาอยู่เฮ็ดดีครับว่า มันสร้างเป็น
ต้นแกงเห็ดก่อน แซ่บคักได้แกงเห็ดก็ได้พี่น้องจ๋า นี่แม่คือซื้อเถอะเนาะ พริกสัน กินไม้ไม่เพิ่นขาว เพราะแกงสู้เพิ่นดำ เฮ็ดเปลี่ยนสีจน ตอนนี้เด้อจ้าคลิปนี้คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปึ่ง Channel นี้เด้อจ้า ยายปึ่ง Channel นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ่ไรหมาให้นะ เว้ย
ระวังตัวดิ
เอามันกัดเพิ่นบ่ เจ้าไปยังจะบ่เบิ่งเสียมโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าหมากัดเขาเจ้า